ก่อนอื่นต้องตกลงกันครับว่าการเล่น MV มันเป็นเรื่องยิ่งใหญ่มากๆและมันก็เป็นเรื่องที่เกี่ยวกับความสามารถและความเป็นมืออาชีพของนักแสดงด้วยมันไม่ใช่เรื่องง่ายๆที่จะเข้าไปเล่นใน MV ที่มีฉากเซ็กหรือฉากวาบหวิวทั้งนี้มันก็เป็นเรื่องที่ต้องมีความเป็นมืออาชีพและความสามารถที่สูงมากๆก่อนที่จะเข้าไปเล่นใน MV ที่มีฉากเช่นนี้ซึ่งมันก็เป็นเรื่องที่เป็นไปได้ที่จะมีคนเข้ามาสนใจและต้องการเข้าไปเล่นใน MV ที่มีฉากเช่นนี้แต่ที่น่าสนใจคือมันมีค่าตัวที่ไม่สูงเท่าที่ควรจะเป็นซึ่งมันก็เป็นเรื่องที่น่าสนใจมากๆที่มีคนเข้ามาสนใจและต้องการเข้าไปเล่นใน MV ที่มีฉากเช่นนี้แต่มีค่าตัวที่ไม่สูงเท่าที่ควรจะเป็นซึ่งมันก็เป็นเรื่องที่น่าสนใจมากๆที่มีคนเข้ามาสนใจและต้องการเข้าไปเล่นใน MV ที่มีฉากเช่นนี้แต่มีค่าตัวที่ไม่สูงเท่าที่ควรจะเป็นซึ่งมันก็เป็นเรื่องที่น่าสนใจมากๆที่มีคนเข้ามาสนใจและต้องการเข้าไปเล่นใน MV ที่มีฉากเช่นนี้แต่มีค่าตัวที่ไม่สูงเท่าที่ควรจะเป็นซึ่งมันก็เป็นเรื่องที่น่าสนใจมากๆที่มีคนเข้ามาสนใจและต้องการเข้าไปเล่นใน MV ที่มีฉากเช่นนี้แต่มีค่าตัวที่ไม่สูงเท่าที่ควรจะเป็นซึ่งมันก็เป็น เรื่องที่น่าสนใจมากๆที่มีคนเข้ามาสนใจและต้องการเข้าไปเล่นใน MV ที่มีฉากเช่นนี้แต่มีค่าตัวที่ไม่สูงเท่าที่ควรจะเป็นซึ่งมันก็เป็นเรื่องที่น่าสนใจมากๆที่มีคนเข้ามาสนใจและต้องการเข้าไปเล่นใน MV ที่มีฉากเช่นนี้แต่มีค่าตัวที่ไม่สูงเท่าที่ควรจะเป็นซึ่งมันก็เป็นเรื่องที่น่าสนใจมากๆที่มีคนเข้ามาสนใจและต้องการเข้าไปเล่นใน MV ที่มีฉากเช่นนี้แต่มีค่าตัวที่ไม่สูงเท่าที่ควรจะเป็นซึ่งมันก็เป็นเรื่องที่น่าสนใจมากๆที่มีคนเข้ามาสนใจและต้องการเข้าไปเล่นใน MV ที่มีฉากเช่นนี้แต่มีค่าตัวที่ไม่สูงเท่าที่ควรจะ เป็นซึ่งมันก็เป็นเรื่องที่น่าสนใจมากๆที่มีคนเข้ามาสนใจและต้องการเข้าไปเล่นใน MV ที่มีฉากเช่นนี้แต่มีค่าตัวที่ไม่สูงเท่าที่ควรจะเป็นซึ่งมันก็เป็นเรื่องที่น่าสนใจมากๆที่มีคนเข้ามาสนใจและต้องการเข้าไปเล่นใน MV ที่มีฉากเช่นนี้แต่มีค่าตัวที่ไม่สูงเท่าที่ควรจะเป็นซึ่งมันก็เป็นเรื่องที่น่าสนใจมากๆที่มีคนเข้ามาสนใจและต้องการเข้าไปเล่นใน MV ที่มีฉากเช่นนี้แต่มีค่าตัวที่ไม่สูงเท่าที่ควรจะเป็นซึ่งมันก็เป็นเรื่องที่น่าสนใจมากๆที่มีคนเข้ามาสนใจและต้องการเข้าไปเล่นใน MV ที่มีฉากเช่นนี้แต่มีค่าตัว ที่ไม่สูงเท่าที่ควรจะเป็นซึ่งมันก็เป็นเรื่องที่น่าสนใจมากๆที่มีคนเข้ามาสนใจและต้องการเข้าไปเล่นใน MV ที่มีฉากเช่นนี้แต่มีค่าตัวที่ไม่สูงเท่าที่ควรจะเป็นซึ่งมันก็เป็นเรื่องที่น่าสนใจมากๆที่มีคนเข้ามาสนใจและต้องการเข้าไปเล่นใน MV ที่มีฉากเช่นนี้แต่มีค่าตัวที่ไม่สูงเท่าที่ควรจะเป็นซึ่งมันก็เป็นเรื่องที่น่าสนใจมากๆที่มีคนเข้ามาสนใจและต้องการเข้าไปเล่นใน MV ที่มีฉากเช่นนี้แต่มีค่าตัวที่ไม่สูงเท่าที่ควรจะเป็นซึ่งมันก็เป็นเรื่องที่น่าสนใจมากๆที่มีคนเข้ามาสนใจและต้องการเข้าไปเล่นใน MV ที่มีฉา ก็เช่นนี้แต่มีค่าตัวที่ไม่สูงเท่าที่ควรจะเป็นซึ่งมันก็เป็นเรื่องที่น่าสนใจมากๆที่มีคนเข้ามาสนใจและต้องการเข้าไปเล่นใน MV ที่มีฉากเช่นนี้แต่มีค่าตัวที่ไม่สูงเท่าที่ควรจะเป็นซึ่งมันก็เป็นเรื่องที่น่าสนใจมากๆที่มีคนเข้ามาสนใจและต้องการเข้าไปเล่นใน MV ที่มีฉากเช่นนี้แต่มีค่าตัวที่ไม่สูงเท่าที่ควรจะเป็นซึ่งมันก็เป็นเรื่องที่น่าสนใจมากๆที่มีคนเข้ามาสนใจและต้องการเข้าไปเล่นใน MV ที่มีฉากเช่นนี้แต่มีค่าตัวที่ไม่สูงเท่าที่ควรจะเป็นซึ่งมันก็เป็นเรื่องที่น่าสนใจมากๆที่มีคนเข้ามาสนใจและต้องการ หาไปเล่นใน MV ที่มีฉากเช่นนี้แต่มีค่าตัวที่ไม่สูงเท่าที่ควรจะเป็นซึ่งมันก็เป็นเรื่องที่น่าสนใจมากๆที่มีคนเข้ามาสนใจและต้องการเข้าไปเล่นใน MV ที่มีฉากเช่นนี้แต่มีค่าตัวที่ไม่สูงเท่าที่ควรจะเป็นซึ่งมันก็เป็นเรื่องที่น่าสนใจมากๆที่มีคนเข้ามาสนใจและต้องการเข้าไปเล่นใน MV ที่มีฉากเช่นนี้แต่มีค่าตัวที่ไม่สูงเท่าที่ควรจะเป็นซึ่งมันก็เป็นเรื่องที่น่าสนใจมากๆที่มีคนเข้ามาสนใจและต้องการเข้าไปเล่นใน MV ที่มีฉากเช่นนี้แต่มีค่าตัวที่ไม่สูงเท่าที่ควรจะเป็นซึ่งมันก็เป็นเรื่องที่น่าสนใจมากๆที่มีคน หามาสนใจและต้องการเข้าไปเล่นใน MV ที่มีฉากเช่นนี้แต่มีค่าตัวที่ไม่สูงเท่าที่ควรจะเป็นซึ่งมันก็เป็นเรื่องที่น่าสนใจมากๆที่มีคนเข้ามาสนใจและต้องการเข้าไปเล่นใน MV ที่มีฉากเช่นนี้แต่มีค่าตัวที่ไม่สูงเท่าที่ควรจะเป็นซึ่งมันก็เป็นเรื่องที่น่าสนใจมากๆที่มีคนเข้ามาสนใจและต้องการเข้าไปเล่นใน MV ที่มีฉากเช่นนี้แต่มีค่าตัวที่ไม่สูงเท่าที่ควรจะเป็นซึ่งมันก็เป็นเรื่องที่น่าสนใจมากๆที่มีคนเข้ามาสนใจและต้องการเข้าไปเล่นใน MV ที่มีฉากเช่นนี้แต่มีค่าตัวที่ไม่สูงเท่าที่ควรจะเป็นซึ่งมันก็เป็นเรื่องที่น่า หาสนใจมากๆที่มีคนเข้ามาสน